เฮ้ย โอ้ยเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยนัดกันไว้ดีว่า เอาอีกแล้วคู่นี้มึงจะเอาไงให้ได้เลยดิ
โดนจริงเนี่ยเข็มขัดป่ะเข็มขัดป่ะเนี่ยผมไม่ถ่ายผม
ไอ้เหี้ยโอ้ยแข็งจริง โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยไปเลยก่อน
ไอ้เหี้ย
ยังไม่แข็ง
อ้าววันนี้ผมข้างหน้าเรามีแว่นบ็อกเซอร์หมวกถุงเท้าเสื้อรองเท้าของพวกเราจริง
ๆของพวกเราทุกคนเลย
บางคนซักบางคนไม่ซัก อย่างนี้ของใคร
ซักไหมไม่ซัก
อันนี้ของกู
อันเนี้ยบอกเลยว่าโอ้โห
เอามันลงไปใส่สัก
โอ้โหฝุ่นอย่างเยอะ
จริงๆก็คือของจริงจะมาดูกันว่าเราจำของตัวเองกันได้หรือเปล่าโดยการดมปิดตาดมห้ามจับห้ามโดนห้ามสัมผัส
ต้องดมถุงเท้าต้องดมอะไรด้วย
อุ้ยเหม็นตั้งแต่นี่แล้วอะ
เหม็นตั้งแต่ว่า อุ้ยเหี้ยไม่เอาได้ป่ะเปลี่ยนได้ป่ะ
เหม็นที่หายเลย
มันเดี๋ยวแยกแยะกลิ่นไม่ออกเว้ย
สบอนเคยใส่ไงคิดตาสบอน อ้าวมาดูกันดีกว่าเริ่มต้นไปทีละอย่างทีละอย่างมาดูว่าจำของตัวเองกันได้หรือเปล่านะไปดูกันเลย เริ่มต้นที่แว่นหาแว่นตัวเองให้เจอ
โอเค
อันแรกดมของตัวเองเปล่า
อันนี้กูดมยังเนี่ย
มันไม่มีกลิ่นเอาไอ้สัตว์กูจะไปรู้ไงมึงดมหรือยังไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อันที่สี่ของกู
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องเกิน
เฮ้ยใช่ใช่จริงเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยอันนี้จืดจืดจืด
เฮ้ยอันนี้หอมว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงไม่กินได้ไงเขาไม่กินกันเลยนะ
ทำไมไม่กินวะ
เจ๋ง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเราหลุดด้วยบ้างว่ะ
ต่อไปอันที่สอง
อันที่สอง ไม่มีกลิ่นอีก
ไม่มีไม่มี
ดมขาดมขา
ยากมากเลยแว่นไม่มีกลิ่นอะไรเลยอ่ะต้องเดาอ่ะแว่นอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ได้กลิ่นแบบ
นิด
มีกลิ่นว่ะ
นิดนิดเหมือนไม้ไม้หน่อยหน่อย
เฮ้ยไม้แว่นไม้แว่นไม้กลิ่นดีเนี่ยจมูกดีเนี่ย
ต่อไปอัน
เออเนี่ยดมเป็นกลิ่นแว่นไม้อ่ะ
ปื๊ดไม่มีกลิ่นอีกอ่ะมีปะ
อันนี้มีกลิ่น
เฮ้ย
มึงไม่กลิ่นทุกอันเลยเหรอไอ้โอ๊ต
นิดนึงนิดนึงพลาสติกนิดนึงไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยพลาสติกพลาสติกเหรอสวรรค์ได้กลิ่นไม้นะ
เหมือนไม้ไม้หน่อยหน่อย
เหมือนไม้ไม้หน่อย
ดู
ของพี่ป้องแน่เลย เหี้ยอะไรวะ อันอื่นเลย
ไปไปหน่อยไปไปหน่อย
อับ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  จะแค่อับเองเหรอวะ
อับมึงกูคงไม่สบายแล้วล่ะ
เอาตรงกลางมาตรงกลางแว่นมา เฮ้ยมีกลิ่นความวินเทจอยู่เนี่ย มันมีกลิ่นความวินเทจที่แบบหาซื้อได้ยากและราคาแพงอ่ะ น่าจะเป็นของกูนะ แยกไปเลยแยกไปเลย
โอเคเอาอันที่เลือก ขอแรกใหม่
ที่ปิดตาหาว
ห้ามคนเดียว อันแรกอันสุดท้ายแล้วกันนะ
อันนี้แหละ
ใส่มาทุกวัน
You win.
ใส่มาทุกวัน
มือแทบหัก
อันนี้ออกเลย
อันนี้ออกเลย
อันนี้เอาออกไป
เอาเลือกไหมเลือกไหน
อันเดียวนะ
เอาอันเดียวอ่ะ
โอเคครับ เอาสีไว้สีไว้
โอเค
โอเคโอ้ยขึ้นเสียงมาอย่างนี้
ไหนอันที่กูแยกเอาไว้
อันที่ห้า
อันที่ห้า
อันที่ไม่เหม็นนะอันที่อุ่นๆน่ะ นั่นแหละ
อันที่ห้าโอเคแยกไว้แยกไว้ต่อไปอะไร
หมวก
หมวก
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
แยก
ทิ้งเลย
อุ้ยมึงไม่ต้องก้มเงยหน้าไว้เดี๋ยวเอาเข้าไปเอง
ดมเลย
ไม่ค่อยมีกลิ่นนะ มีแอบ ยำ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 
อันนี้นักกีฬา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 อะไรเก็บไว้จะได้เก็บไว้เพราะหมวกกูนี่กูชอบใส่เล่นสเก็ต
ใช้ชมพูรีจอยเหรอ
เฮียดูถูกชมพูอีก
ไม่เอานี่ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
กล้านเหรอนี่กล้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชีวิต
เป็นอย่างนั้นได้เหรอวะ ไม่กลิ่นมันเหม็นแบบกลิ่นเหม็นหัวไอ้เหี้ยตัดไปเลยนี่ไม่ใช่หัว น่าจะแบบอารมณ์เหมือนแบบเหงื่อมันแบบซึมซับไว้อะ
มีรังแคเขาจมูกวะ
มีรังแคไหม
พูดอย่างงี้กูรู้อะไรของใครไอ้สัส
จังหวะเดิม
ปืน
มีส่วนมีส่วน
มีส่วน
แยกไว้ก่อนแยกไว้
แยกไว้ก่อน
ไม่ได้คำว่ามีส่วนวะไม่ใช่คำว่ามีสิทธิ์วะ
มีส่วน มีส่วนว่าเป็นของกูแต่ก็ยังไม่ใช่ไง
ไม่ใช่สิ
กูใช้คำพูดกูแบบนี้ไง
ไอ้เหี้ยคนเลยเว้ย
คนเลยสัตว์
ของที่สาม
อันนี้เหมือนเป็นโตะเลยว่ะ
เป็นโต
เป็นโตะตอนกินเป็นโตะ
กูยืนกินไปต่ออยู่
ต่อไปไปที่สี่
ต่อไปไปที่สี่
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคย
อันนี้ไม่ใส่น้อย
ใส่น้อย
ไอ้เก็บไว้เลยอันนี้เป็นสปอนเกมการ์ด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใส่น้อย
เอาวางคู่อะไรได้ไหม
เอาคู่กันเลย double double double
เกียร์สองต่อเลย
อันที่สอง
อันแรก
ไม่มีกลิ่น
งั้
นเอาอันนี้เดาเลยซ้าย
เอาสี่อันนี้สี่
นี่เดานี้ไม่รู้จริงๆนี่ไม่รู้
นั่นแหละให้เขา
ปื๊ด
ดมกันหนึ่ง เอาแรกเอาแรก
ไม่ใช่นี่ของงานที่อ่าน
เฮ้ย
เอาไหนเอาอันที่เรียกว่าอันที่สอง
โอเคเอาไป
อันเนี้ยกูเดานะกูอ่ะชอบนอนตักไอ้ป้องไว้เลยเนี่ยขอยป้อง
โอเคได้สรุปเรื่องแรก
เรื่องแรก
โอเค
เหี้ยกินปากกูยังงง
หายใจ
หายใจทางปากเนี่ยเอาเขาใหม่ไม่ใช่ว่ะ
อ้าวทีนี้มีเรื่องไว้สองอัน
อันที่สองแล้วกันอ่ะจบอันที่สอง
ยังไม่หมดอีกเหรอ
สุดท้าย
เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อันนี้ไม่ใช่
เก็บไปสี่เก็บไปสี่อันนี้มา
สี่ตักไปสาม
มาแรกมาแรก มันเลว่ะ
อันนี้แหละ
โอเค
โอเคต่อไปเป็นไร
เสื้อ
อยากดมส่วนไหนของเสื้อ
เอาเป็นช่วงหน้าอกเอายัง
กลิ่นของราวนมนั่นเอง
หน้าอกตรงไหนลอง
หน้าอกหน้าอกอะ
ตรงเนี้ยไม่ใช่เหรอ
มันข้างหลังหรือเปล่า
ใช่พี่อุดมคือข้างหลังเลยอ่ะ
อ๋อหน้าหน้า
ใช่พี่อุดมคือข้างหลังเลยอ่ะคือข้างหลังเลยอ่ะ จบเลยเฮ้ย
เสือเก่ง
หน้าแตกหมดเลย
อันนี้คืออะไร
เอาออกเลยไม่รู้ว่าเหม็น
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงกลิ่น
ใคร
มันเก็บไว้ในรถอ่ะ
งานเก่าอ่ะ
ไออุ๊ด
ไอ้อุ๊ดเก็บเสื้อไว้ในรถ
เป็นคนๆเลยนะ
ใช่ใช่รู้หมดเลย
อันนี้เก็บไว้
เฮ้ยมันมั่นใจมันมั่นใจ
อันนี้เก็บไว้
เฮ้ยไอ้ที่มันชอบเก็บไว้
อุ้ยทีนี้ หอมไป
หอมไปเหรอหอมไป
มันไม่ใช่กลิ่นผงซักฟอกที่เมียกูทำให้
อ๋อ
กันแล้วตัวที่สาม
อันนี้ส่งซัก
ส่งซักด้วย
เป็นผ้าที่ส่งซักแล้วก็ใช้น้ำยาแบบทั่วไปของปิ่นโตอะไรอย่างเงี้ย
ปิ่นโตน้ำยาล้างจานเลยสัส ไม่ตัวนี้ไม่เลย
แค่แตะเหรอ
ไม่เลย
ไม่เลยเหรอ
ไม่เอา
แต่ว่าทุเรศเลยใช่ไหม
คือ
เหม็นเหรอตรงเมื่อกี้เหม็นเหรอ
เหมือนเสื้อไม่ได้ใส่ผงซักฟอกแล้วไปซัก
มีอะไร
จุ่มน้ำแล้วก็ตากอะไรเงี้ยแล้วตากตอนคืน
เขา
เป็นอัพไปหน่อยอะเป็นอัพไปหน่อยอะ
เขาเรียกว่ากลิ่นมีอะไรเต็ม
กลิ่นมีอะไรเต็ม
ขอเคลียร์ก่อนขอเนี่ยเน้นเลย
เต็มเต็มเลยนะ
ขอเน้นเลย เก็บไปซักเก็บไปซัก ไอ้กูเลือกไปกี่ตัว
ตัวเดียว
อันนี้เลยอันนี้เลย
โอเค เก่ง ถือว่าเก่งนะเก่งมาก
ตัวที่สี่
อันนี้ของกูเลือกเลยเอานี้เลย
เฮ้ยจำกินเองได้เลยเหรอ
จำได้
โอเคโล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  ถ้าทางมั่นใจ
ตัวที่สอง
เฮ้ย
ไม่ใช่อ่ะอันนี้ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะ
มีของมึงแล้วมั้งเนี่ย ได้
เอาเนี้ย แค่ใกล้เคียงเฉย
ใช่ใกล้เคียง
ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ย เกมกูทำให้มึงเครียดขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพักเติมได้ปะวะ
ไม่ได้ไม่ได้
เติมปะ
อะไรเริ่มชัดก่อนเริ่มชัดเห็นภาพ
เอาตัวนี้แหละ
ตัวที่สองนะครับ
อย่างแม่ก้อยนั่งดูไปยิ้มไปแล้วแบบเลือกถูกกันนะ
จำได้
ฝีมือเมีย
ได้กินข้าว
อันนี้
จำได้เลยว่าผลสะพองเมียใช้อันนี้
ใช้นี้ฟันธง
ปื้อ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
โอเคต่อไปอะไร
บ็อกเซอร์
บ็อกเซอร์ แม่งสุดจริงอ่ะ
เฮ้ยเหมือนใช่ว่ะวางไว้ก่อน
เขาเป็นคนดันเลย
เอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อน
แยกไว้
ไม่น่าเลย
เบอร์หนึ่งแยกไว้ก่อนเลย
เฮ้ยนี่โอเคอยู่เก็บไว้ก่อน
มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
มึงเก็บไว้หมดเลยเนี่ย
คัดทิ้งน้อยมากเขาเรียกว่าคัดทิ้งได้เลยเหี้ย
ตรงกลางเป้าอ่ะ ตรงนั้นแหละ
เอาแบบตรงตะเข็บไขว้เลยอ่ะ
ตีแยกอ่ะตีแยกไปแดงอ่ะ
ตรงนั้นแรงดูชัดมาก
แยกนี้แบบรถแป้งคว่ำ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฝุ่นฝุ่นอับ
ฝุ่นฝุ่นฝุ่น
เอ้ยออกอันนี้ไม่เอา
งานเก็บงานเก็บ
อันที่หกค่ะ
เหมือนยืนข้างพี่ป้องอ่ะนะ
เอ้าพี่ไรเส้นเหรอ
พี่ไรเส้น
อันนี้เหม็นอับจังวะ
แต่นี้หอมเป็นพิเศษ
เฮ้ยตัวนี้มันหอมพิเศษ
หอมเป็นพิเศษ
พี่ก้อยซักให้ป่ะ
ไม่กางเกงตัวนี้ที่กูหยิบมาไม่ได้ซัก
อ๋อแล้วมีกลิ่น
เอาตัวแรกอ่ะ
ตัวแรก
อันนี้ก็ไม่เอา
เหลือสองอันที่เลือกอ่ะ
อ๋อแรก
อันนี้ของกูแหละ
เฮ้ย
นี่แหละที่แยกไว้อ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เอาตัวที่สอง
โอเคเลือกไว้เลือกไว้
สองนะ
เลือกไว้เลือกไว้
ที่เหลือไม่ดมได้ไหมแต่ขอเนี้ยขอดมสองนี้ได้ไหม
ได้
อันนี้แหละอันนี้แหละ
ไปแยกรัชดา
อันนี้ไม่ใช่กูแต่ว่าอันนี้หรือว่าเป็นคนรักสุขภาพอันนี้ ของกูอันที่เลือกไว้ของกูอันที่เลือกไว้เลย
อันนี้ป่ะ
ชัดเลยชัดเลย
โอเค
ไปกันต่อ
ทำไมต้องเสียงสูงขนาดนี้ด้วย
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่เปรี้ยวไว้
ไม่ได้ซักกับตัวเนี้ย
ไม่ใช่ไอ้ป้องเดินมาเดินมาเดินมาให้ดม
ไอ้เหี้ยตัวเมื่อกี้เปรี้ยวเลยอะเปรี้ยวอยู่ตัวเดียวเลยไอ้สัตว์
มีลายเซ็นนะ
เหมือนจะหอมแต่มันเปรี้ยวด้วย เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองที่เราไว้ เนี่ยเบอร์สองเนี่ยแหละ
ไปเลย
ต่อไปเป็นรองเท้าครับ นี่
อีกที
เฮ้ยอีกทีว่ะ
ฝุ่นเลยสัส
โอ้นี่ใหม่เลย
ปีใหม่มันออก
อันนี้คือแบบ new เลย New Year Happy New Year Happy Birthday to you เลย
นี่ไง
อันนี้ไม่ใช่ตามไปเอามาเลย ดมห่างๆหน่อย
ดมตัวไหนของเท้าบิ๊ก
ตรงเชือกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้
ทำไมวะอ๋อมือมันรูดทุกวันเหรอ
เชือกมันจะมีกลิ่นเชือก แต่ถ้าเป็นหนังเป็นตรงอื่นมันจะเป็นกลิ่นตรงอื่นไง
ไม่กล้าดมหรือเปล่ามันไม่กล้าหรือเปล่า
มันมีเทคนิคอยู่รองเท้าผมไม่มีเชือกไง
เฮ้ย
อ๋อ
เนี่ยอันนี้มีกลิ่นเชือก
เฮ้ยมึงนี่แม่งเสีย
เอาเชือกเชือกมีกลิ่นเชือกใช่ไหม
ใช่
โอเคฮึบเลยฮึบเลย
เหมือนอยู่ในกล่องรองเท้าที่แบบอยู่มานาน คู่ที่สอง
โอ้ย โอ้เจ้า
ล้มเลยไอ้เหี้ย
ต่อไป
ไอ้ตรงเชือกเนี่ยกลิ่นจะออกไม่เหมือนไม่ใช่กลิ่นรองเท้า
ถ้าเป็นกลิ่นหมูปิ้งก็ไม่เชือกแล้ว
ที่เป็นเหมือนนิ้วไปแหย่ตูดมา ไม่ออกเลย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
นี่ของกู
เฮ้ย
ผมเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว
โอเค
ปี๊ดเลย
อุ้ย อุ้ยรู้สึกเลย รู้สึกเลย
โชคโชน
ใช้งานมาโชคโชน
เอาผ่านไหม
ทุกวันที่ออกอีเวนต์คือคู่เนี้ย
ผ่านไหม
ผ่านไม่ใช่ของกูแน่
เฮ้ยอันเนี้ยไม่มีกลิ่นเชือก
เฮ้ยแล้วนี่กินอะไรหมูปิ้ง
ไม่ได้
เดี๋ยวอีกใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้ก็ไม่มีว่ะ
ไม่มีกลิ่นเลยน่าจะใหม่ว่ะ
โอเค
เลือกไว้
เก็บแล้วคู่เดียวเอง
คู่กูเลย
โอเค
โอเค
เสียงตอนแหลสัตว์
อุ้ยอุ้ยลังเลอ่ะคู่นี้กับคู่นี้แยกมา
แยกไว้ลังเลสองคู่นี้
เอาอันไหน
คู่สุดท้าย
โอเคให้เข้าไป
แล้วกูเลือกเป็นที่เลือกไว้เบอร์สอง
โอเค สุดท้ายเป็นไง
คู่นี้เหมือนเพิ่งซักเลย
เฮ้ย
กูว่าเบอร์หนึ่งอะ
โอเคคู่สุดท้าย
อันนี้แหละเฮ้ยว่านี้แหละ
ตัดสินแล้วนะ
เสียงได้เลยเหรอ
ว่านี้แหละ
สุดใจอ่ะ
เอาอันนี้แหละ
นี่
มันกินมันใหม่เหมือนกันว่ะไม่ใช่ก็ใกล้เคียงวะ
อันนี้แวน
แม่นนะเราเนี่ย
เฮ้ย
แต่ไม่ใช่เอาไป
โอเค
เหลือสอง
ตัดทิ้งไปมาสองอันที่จะไม่มีกลิ่นเชือก
อีกอันนึงค่ะ
สองอันนี้ไม่มีกลิ่นเชือก
อันแรก
อันแรกไม่มีกลิ่นเชือก
เดี๋ยวว่าเขาท่าต่อไปต่ำลงอีกเป็นถุงเท้า
ขอบบนสุดของรองเท้าอ่ะ
ขอบบนขอบบนจะมีกลิ่นเหรอวะ
มันมีกลิ่นยางอยู่ยางยืด
มีกลิ่นเชือกอยู่ใช่ไหม
ใช่ไม่มีเชือกกลิ่นยางกลิ่นยาง
เก่งจัง
ถ้าตรงอื่นมันจะเป็นผ้าไง
ผ้าทั้งหมดไอ้สัตว์
ไว้ตรงขอบมันเป็นยางไงยืดได้ขาสั่นน่าเคยใส่เปล่า
กูถูกโดนด่าด้วย
คู่แรก
เฮ้ยอันเนี้ย
เฮ้ยอันนี้
คู่นี้เลย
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 จบเลยเหรอ
ใช่จบเลย
จบเลยโอเค
จบเลยใจเลย
เฮ้ยไหนก็มาแล้ว
คนกลัวเจอกลิ่นอื่นนะเด็ก
ไม่เพื่อนลังเล
ไอตัวขาเป๋ตัวดี
ไอ้เหี้ยเป๋ไอ้เหี้ยเป๋เหรอ
ลุกยากก็ขยันเลยไม่รู้อะไรแย่ตูดนักหนา
ไอ้สัตว์แล้วที่พวกกูลงไปเมื่อไหร่วะเนี่ยไอ้สัตว์
ที่ต้น
ใช่ไหม
เอาแยกไว้
แยกไว้
แยกไว้เอาแยกไว้แต่ยังไม่รุนแรง damage ยังไม่เยอะเวลน้อย
อุ้ย
เปรี้ยวมาเลยคนนี้
ต้องทานออกมา
เฮ้ยอันนี้เก็บไว้เก็บไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้มึงก็อยากเก็บเหรอ
มึงเลือกอันที่ดีหรือมึงเลือกของมึงเองเนี่ย
เอาของของมึงเหรอ ส้นเท้ามีกลิ่นจริงเหรอสบอน โอเคต่อไปคู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย
สี่
สี่
อันนี้นี่กลิ่นน้ำลาย
จริงเหรอ
กลิ่นน้ำลายเลย
ลายเลย
ไม่น้ำลายก็เอาไปทำเหี้ยอะไรสักอย่าง แต่ไม่กินตีน เอาไปทิ้ง
จัดอ่ะไม่สบายไม่มีนะเนี้ยแหละ
อุ้ย
อันนี้ต้องอุทาน
ต้องอุ้ย
ต้องอุ้ยเลย
สมอง
แต่เป็นการสมอง
กินเหมือนเขาวงกดเลย ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ของกูว่าออกมัน
ไม่ซักกันเนี่ย
ไม่นี่กระดาษขอบไปเลย
คู่ที่สาม
โอ้โหที่ขอบมานะโอ้โหเหม็นฉันขอบ อันนี้น้ำลาย น้ำลาย
เนี่ยพวกนี้ของกู
ไม่ออกอาการนะ คนอื่นที่จะอ้วกเลยนะ คนอื่นที่จะอ้วกทุกคนเลยนะ
จริงเนี่ยจริงหรือเปล่า
โอเค
อันนี้ อันนี้ อันนี้เลย
โอเค
ทำของเองได้โอเคครบครับ
1กับ2เอาไหนคะ
อันแรก เชื่อใน impression แรก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันที่เลือกไว้แหละ
โอเค
อันแรกคู่ท้าย
อันนี้ไม่ใช่เลย อันนี้ไม่ใช่เลยคู่แรกอ่ะคู่แรกอ่ะคู่แรก
โอเค เฮ้ยนี่จะหมุนดีเนี่ย
จริงก็ไปเท่าไหร่ เอาแรกเอาแรก
โอเค ทำไมมันมีเหม็น3คู่ ตอนนั่งดูมีเหม็นแค่2คู่
ปนไงมันปน
คู่นี้เลือกไว้คู่เดียวนะ
เอาคู่เลือกไปเลย พร้อมแล้วนะครับดูว่าของตัวเองเลือกไว้ถูกต้องหรือเปล่า3 2 1เปิดปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวถูกบ้าง เดี๋ยวเข้าอันเดียว
ไหน ไหน ไม่มีอะไรของมึงอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ต่ำต่ำต่ำก็3วะ
ไม่แน่ว่ะไม่แน่ว่ะไม่แน่ว่ะ
จริงจริงที่มันพูด
ถ้าพร้อมแล้วเปิดเลย
1 2
แค่นี้
ไหนอะต่ำแล้ว
เอา2คะแนน
ถูก
เฮ้ย
อันนี้ที่เหลือไม่ใช่นะ
ดีใจทำไม
ของใครเนี่ยนี่ของใครบ้างเนี่ย
พี่ตะบอล
แว่นตะบอล
นี่ก็ของพี่ตะบอล
อันนี้ของพี่มี
ของพี่มีนี่นะของไอ้บิ๊ก
ของกู
อันนี้นะของพี่อู๊ดของกูของพี่มี
ทุกคน
เปิดตายังทายไม่ถูก
สรุปดิวได้กี่คะแนน
2
2คะแนน
โอ้ใช้3อย่างว่ะ
3อย่าง
3อย่างเพราะ3อย่างนี้ไม่ได้ซักมา
โอเคถือว่าทำได้โอเค3ชิ้น
โอเค3ชิ้น
พร้อมได้3คะแนน
เฮ้ยอันนี้ของกู
ใช่
ป่ะ
อันนี้ของกู
เอาหมวกที่มึงบ่นนะบ่นนะบ่นนะ
ไม่กลิ่นมันเหม็นแบบกลิ่นเหม็นหัวไอ้เหี้ยอารมณ์เหมือนแบบเหงื่อมันแบบซึมซับไว้อะ
เหงื่อมันแบบซึมซับไว้อะ
อ๋อกูวางไว้บนรถแล้วกูทับหมวกใบเดิมกูหมวกใบนี้ไม่เคยใส่เลยแต่ไปวางทับหมวกที่ไปเล่นสเก็ต
ไอบินได้2คะแนน
ยัน
มีหมวกถูก เกงถูก ถุงเท้าถูก
ผิด
ไอ้เหี้ยเสื้อผิด3คะแนน
เอาไว้เป็นป้องมาได้ไงเนี่ย
มันไม่ได้กลิ่นอะไรอ่ะได้กลิ่นชัดสุด
ตะบอล3คะแนน
เดี๋ยวใช่มั้ย
มีอะไรของตัวเอง
อุ้ยเยอะอันเนี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย1 2 3 4 4อัน
เก่งเก่งเก่งเอาสรุปอู๊ดได้4คะแนนนำเลยนะเนี่ย
ไอ้ของกูหมดเลย3อย่าง
เนี่ยอันเนี้ยมั่นใจมาก กับอันเนี้ยมั่นใจมากเลย
ไม่มีของมึงซ่าเลย
เฮ้ยนี่โอเคอยู่เก็บไว้ก่อน
มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เฮ้ยอันนี้เก็บไว้เก็บไว้ก่อน
ลังเลว่ะ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
อันนี้แหละ
เชื่อของตัวเองออกไอ้เหี้ย
ไอ้นี่เขาเลือกแบบว่าขอเก็บไว้ขอเก็บไว้เคยมีของเขาเองมั้งไหม
ที่เก็บไว้ก็ไม่มีเหรอโอ้โหไม่ใกล้เคียง
โอเคบิ๊ก0คะแนน โอเคครับตอนนี้ก็จมูกพังหมดแล้ว
เมามาก
ตอนนี้เราเมากันเต็มที่แล้วล่ะ
สู้แค่กันดีกว่า
2คะแนน3 2
พี่โอ4พี่บิ๊ก0พี่อาร์ม2ค่ะ
ใครเยอะสุด
พี่บิ๊กเอ้ยพี่บิ๊กพี่โอ๊ต
โอ้เยอะสุด ไอ้บิ๊กน้อยสุดโอเคครับผมทั้งหมดทั้งมวลทุกคนจะมีกลิ่นของตัวเองของเฉพาะหมดแล้วไอ้ป้องกันชัดเจนมาก
ไม่ที่มึงดมๆบอกของกูไม่ใช่สักอันเลย
จริงเหรอ
แล้วกูอ่ะที่กูตอบของมึงอ่ะใช่ปะ
ไม่ใช่แต่ละคนนี่รักสุขภาพของกูเลย
แล้วกูก็ไม่ถูกอ่ะ
ไอ้ป้องคือดูดีหมดอ่ะ
โอเคครับผมชอบคิดอย่างนี้ผมกดไลค์แชร์ให้โอน่าด้วยเรื่องสวยได้น่าชอบเดี๋ยวขึ้นดูเลยมีอะไรบ้างตุ่มเรื่องใหม่โอเคนะสำหรับวันนี้ครับผมติดตามคลิปใหม่ด้วยลาไปก่อนแล้วเจอกันที่กระไร
เรียกกันมั่วหมด
ไม่เรียนที่อะไรนะ
OHANA โอฮาน่าเว้ย OHANA โอฮาน่า